สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้จะได้แนะนำให้ท่านรู้จักวัดถ้ำพระธรรมาสน์ ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งวันที่หนึ่งถึงเมษายนถึงวันที่สิบเมษายนของทุกปี ณ วัดถ้ำพระธรรมาสน์ ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนี้ จะมีการเข้าอยู่ปริวาสกรรม ทุกปีเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว ก่อนอื่นต้อง ก่อนอื่นกับผม พระอาจารย์พล กฺวิวํโส วัดป่ารวก ตำบลหัวเวียง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ต้องขอกราบประทานอภัยต่อหลวงปู่ชาญสุมังคโล เจ้าวาดวัดถ้ำพระธรรมาสน์ เป็นอย่างสูง ขอประทานอภัยที่นำคลิปวิดีโอเรื่องราวต่างๆ ที่มีขึ้นได้ไปถ่ายทำมา แล้วก็ทำลงกับคลิปเพื่อลง YouTube ในคราวครั้งนี้ เผยแพร่ในคราวครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสรรเสริญพระคุณของหลวงปู่ชาญสุมังคโล บางท่านก็เรียกหลวงพ่อชาญ บางท่านก็เรียกพระอาจารย์ชาญสุมังคโล ซึ่งวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายนของทุกปีนี้ จะมีการเข้าปริวาสกรรม และปีนี้กับผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเข้าปริวาสกรรมด้วย ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศอะไรต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกันต่อไป ในการเข้าอยู่ปริวาสกรรมในคราวครั้งนี้ก็มีญาติโยมนุ่งขาวห่มขาวไปปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ชาญเป็นจำนวนหลายท่านด้วยกัน ร่วมประพฤติปฏิบัติกันทุกคนต่างต้องการสร้างบารมีเป็นของตัวเอง เพื่อที่จะได้สั่งสมไว้ในภายภาคหน้า ฉะนั้นโยมทั้งหลายก็ขวนขวายมาที่วัดถ้ำพระธรรมาสน์กัน และในช่วงเช้าตีสี่ของทุกวันพระที่มาปฏิบัติธรรมท่านก็จะได้ทำวัดสวดมนต์เช้านั่งสมาธิในช่วงเช้า หลวงปู่ชาญท่านก็จะได้ถือโอกาสช่วงเช้าเนี่ยสอนธรรมให้กับพระภิกษุที่มาปฏิบัติธรรมตลอดถึงโยมพ่อขาวแม่ขาวที่มาร่วมปฏิบัติธรรม ท่านอุตส่าห์สอนธรรมด้วยความเมตตาด้วยความรักต่อสานุศิษย์ทั้งหลาย ไม่ยอมย่อท้อ ฉะนั้นหลวงปู่ชาญสุมังคโล ท่านทั้งหลายที่ยังไม่ได้เคยไปกราบท่านก็ขอเจริญพรเรียนเชิญทุกท่านได้ไปชื่นชมบารมีของท่านได้ไปกราบท่าน ขอพรจากท่านถือว่าท่านได้เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบองค์หนึ่งในทางพระพุทธศาสนา ช่วงเช้าพระทั้งโยมทั้งพระก็มาร่วม รับอาหารต้มบ้างอาหาร สวยบ้าง ให้เป็นอาหารมังสวิรัติในช่วงเช้าทุกวัน พระท่านเข้าแถวรับอาหารตลอดทั้งญาติโยม วันนี้ ที่วัด ถ้ำพระธรรมาสน์ จะมีการต่อน้ำเข้าใช้ในวัด ฉะนั้นเลยใช้กำลังของพระ ร่วมกันเข้าไปในถ้ำเพื่อที่จะ นำน้ำในถ้ำออกมาใช้ภายในบริเวณวัด พระอาสาสมัครก็เริ่มทยอยลงสู่ถ้ำกันเพื่อที่จะนำน้ำภายในถ้ำ นำมาใช้ในวัดถ้ำพระธรรมาสน์ ซึ่งพระก็สามัคคีช่วยกันอาสาสมัครกัน คนละไม้คนละมือ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศในถ้ำซึ่งเอากล้องเข้าไปถ่ายทำในถ้ำด้วย ซึ่งบรรยากาศภายในถ้ำก็สลับซับซ้อน ต่อท่อเข้าไปก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ โดยเฉพาะองค์ที่ดึงอยู่นะโดนหิน หัวก็เจ็บไปเหมือนกัน ในถ้ำก็มีปลาด้วยปลาเหมือนปลากระแยง ซึ่งจะอาศัยอยู่ในถ้ำ เป็นธรรมชาติมีน้ำที่ไหนมีปลาที่นั่น หลวงปู่ชาญท่านพยายามฝึก พระเณรให้ขยันในการทำงาน เพื่อเป็นการสร้างบารมีไปในตัว ฉะนั้นท่านจะ พาพระเณรทำงานอยู่ตลอด
ถ่ายตอนเช้าไปเลย แล้วอัดส่งมาให้ดูด้วยนะ
ตุเจ้าลำปางกับตุเจ้ากรุงเทพ ก็มาร่วมทำงานด้วย มาขนหินเพื่อที่จะไป สร้างเต่า ทำไปด้วยคงจะบ่นไปด้วยตุเจ้าลำปาง แต่ว่าก็เต็มใจ ทำงานเพื่อเป็นการสนองพระคุณช่วยเหลือ หลวงปู่ชาญสุมังคโล ซึ่งเป็นตนบุญที่เราเคารพนับถือ ท่านบอกว่ามาแล้วอย่านิ่งดูดาย อย่าไปชื่นชมบารมีคนอื่น เราต้องสร้างบารมีเอง ฉะนั้นตุเจ้าลำปางก็เลยทำเต็มที่ ไม่เป็นไรจับหินก่อหิน ก็เพื่อให้เป็นประโยชน์ ใช้ระยะเวลาที่ไปอยู่ร่วมปฏิบัติธรรมกับท่านก็สิบวัน เดี๋ยวเราดู เขาสร้างเตาต่อไป และหลังจากช่วงบ่าย พอมีเวลาว่างหลวงปู่ชาญสุมังคโลก็จะ พาลูกศิษย์ลูกหาเข้าไป ไหว้พระพุทธบาทและก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำ เดี๋ยวเราไปดูชมบรรยากาศภายในถ้ำกันต่อไป หลวงปู่ชาญเริ่มนำพระเณรและญาติโยม เข้าไปชมภายในถ้ำพระธรรมาสน์ ถ้ำพญานาคและก็ถ้ำหลายถ้ำด้วยกัน ขณะนี้กำลังเดินกันลงมาเป็นแถวเป็นแถวกัน มีทางฤาษี ก็ลงไป ชมภายในถ้ำด้วย
ธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานังนาปโยโหตุภูตะนาโสสุกโตยันตังขุงตะมรณังให้พ้นทุกข์สุขังมรณังปฏิปฏิถึงที่
และในงานปริวาสกรรมในคราวครั้งนี้ได้นิมนต์หลวงปู่แขก ท่านมาทำพิธี นั่งอธิษฐานจิตปลุกเสก วัตถุมงคล กับงานในพิธีในคราวครั้งนี้ด้วย ในงานนี้มีการก่อพระทรายด้วย ก่อพระทรายมีกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการด้วยกันเดี๋ยวจะบอกเป็นอย่างเป็นอย่างไกลเพราะว่าจะเป็นการประหยัดเวลา หลวงปู่ชาญสุมังคโลพาญาติโยมและก็พระเณรช่วยกันปลูกต้นไม้ไว้เป็นที่ระลึก ในช่วงเข้าอยู่ปริวาสกรรมในปีนี้ ที่ท่านพาอนุรักษ์ต้นไม้ท่านชอบรักต้นไม้มาก และในวันที่เก้าของงานหลวงปู่ชาญสุมังคโลจะได้ ให้จะส่งน้ำให้พระสงฆ์ที่มาร่วมงาน และก็ถือโอกาสที่พระสงฆ์ที่มาร่วมงานก็จะได้ส่งน้ำหลวงปู่ชาญไปในตัวด้วย ถือเป็นประเพณีวัฒนธรรม
เพราะมันต้องวนไปทางนู้นมาแล้วก็ยกวกวกวกมาตรงนี้อีกทีเราจะได้เอาม้าออก รีบเอาไปเอาให้เต็มนะ เอาให้เต็มไปเลย ในในที่สุดก็คือว่า ต้องการ เกี่ยวกับเรื่อง ศาสนา
กับผมพระอาจารย์พล กฺวิวํโส รองเจ้าวาดวัดป่ารวก ตำบลหัวเวียง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ต้องขอกราบประทานอภัยหลวงปู่ชาญสุมังคโลด้วยที่นำ ภาพมาตัดต่อ อาจจะ เป็นสาระบ้างไม่เป็นสาระอะไรต่างๆบ้างไม่เข้าขั้นตอนต่างๆหรือยังไงก็ตามก็ขอกราบประทานอภัยท่าน เพราะท่าน ไม่ก็ไม่ทราบว่าเรานำภาพเหล่านี้มาทำตัดต่อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยหลวงปู่ไว้ด้วย ต่อไปก็ดูภาพบรรยากาศต่างๆภายใน วัดถ้ำพระธรรมาสน์นิยมดวง นิยมดวงผู้มีธรรมสูงสุด และพระหลวงพ่อถ่ายกับฤาษี แล้วก็มีรูปภาพ ในพระอุโบสถพระเดินจงกรม พระเดินจงกรมตอนเย็นทุกวันเดินจงกรม ในศาลากราบไหว้บูชา ต้นไม้ภายในวัดก็ร่มรื่นสงบดี ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านสวัสดีครับ